โอ้ยที่มันที่อยู่ โอ้คนมันเต็มบ่เต็มกูคนเต็มเต็มหนูนะ โอ้มันเสียเสีย
เดตายแล้วนี่
พอพอพอ
ลุกมาแน่
พอพอพอ
เสะเสะเดมากัดแล้วตัวนั้น
มา ยังกัด
โอ้ได้ละ
จังหวะบ่กินเขาหรอก เอานี่ละเติมละ
อาหารบ้านนา
เอายังอีกติบ่หนู คนนี่เหรอ
เห็นว่าอยู่คลิปมาน้อยตัวนั้นกับหนูหนูใหญ่ก็มา
เอาสบายดีพี่น้องเด้อผู้ที่ติดตามซองชีวิตบ้านให้บ้านนา
ครับคน
เมื่อนี้ลงทุ่งพี่น้องเอ้ยซอกอยู่หากิน
กินข้าว
ประชาชนแจ้ง หนูกัดเข้าพี่น้องเอ้ยเข้ากำลังมานเป็นห่วง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเอาหนูพี่น้องเอ้ยหนูนา
เจ้านี่วีผมเปื่อยเพิ่นได้อันไม้อันตั้งเต้นมาแก้วไปยังโอ้โหบ่เห็นนะโอ้โห
ดินแดนลาว ติดตามรับชมคลิปพี่น้องกำลังเดินทาง
เอาเอาบ่เสื้อ มันนั่ง
บไก่นี่มีจุดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกบอลมาแล้ว ว่า
เพื่อเอาบ่ซื้อยาเมื่อ
อยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย
ย่างกินลายต้องระดับสิบห้า
เอาพี่น้องนี่จะบไก่พี่น้องเด้จุดที่เขาสิไปเอาอยู่นี่นี่มอมอนี่รถนี่ ตอนนี้กำลังเดินทาง พ่อใหญ่แล้วก็นายพราน ตีนภูเขาควายพี่น้องเอ้ยหนูกัดเข้าหลายพี่น้องนี่เข้ากำลังเป็นทอดเป็นห่วงงามๆพอดีไส้กำลังอ่อนๆพี่น้องมื้อนี้นะ ติดตามรับชมเดี๋ยวสิพาไปเอาหนูนาพี่น้องหนูนาแบบว่า มันกัดเข้าแหงพี่น้องเดี๋ยวนี้นะช่วงนี้ดิ ประชาชนเพิ่นแจ้งมา เฮาทีมงานบ้านนากสิพาไปเอาพี่น้องห้านต้นขามต้นทางหน้าพี่น้องมันอยู่ดอนนั้น เดี๋ยวไปเอาน้ำกันพี่น้อง เอา ติดตามรับชมคลิปชีวิตบ้านนาพี่น้องเอ้ยดินแดนลาว เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอดีมาเจอพ่อพี่ป่าอึ้งพี่น้องเพิ่นก็ที่ไปเอาน้ำกันหาไปได้หาไปได้ มักทั่วอันเป็นจังไหนออกหรอวะ
เออเริ่มไปเก็บแล้วเด้
โอ้มือหน้าไปเอ็ดคลิปมักทั่วเด้อ โอเคโอเคเอาพี่น้องวันนี้
ยาบำรุง
ป่าอึ้งกับพอดีมาเจอเพิ่นฉีดยานา บำรุงเข้า เดี๋ยวเสี่ยวหนูออกนาให้เด้อ โอ้พี่น้อง
ตัวนึงบักใหญ่เลยอยู่นี่น่ะ
เออคุณเข้างามๆนะป่าอึ้ง กำลังลุยมาก็ได้กินแล้วเข้าออกวอกวอกวอกอยู่ข้างหน้าคุณ ไป อยู่ด้านพี่น้องโน้นทางหน้านี่โน้นขามนี่ ชีวิตบ้านให้บ้านนาพี่น้อง นั่นนั่นนั่นเสียงมาห้องแล้วนะ ไหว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  น้องเข้าไปแล้วมาเอ็ดแล้ว ใส่ใส่ ป๊าดโถ
นอนนอนนอน
หนูครัวที่หนูครัวที่นี่นะ
เยอะเยอะ
โอ้
เยอะ
โอ้หนทางมัน
ประมาณปีนึงนี่แหละ
โอ้
ขอขอขอ
มันจนเลื่อมเลยเนาะ
หมดเลยมันเอามามาต้มต้ม ปิดแปดคน โอ้หนู
โอ้แตนแตนแตนแม่
มีหยัง
แตนขากูแล้ว
โอ้ แตดแตดแตดแดง แตด แตน หนูบ่อยู่ย้อนแตนนี่ตี เอามาไพ่เด้อ โอ้หูจุดเลื่อมพี่น้อง
นี่ละนี่ละแม่เรานี่ซักกันดิ ล่องผู้แหละล่องผู้แหละ
จนเลื่อม
บ่ได้บ่ได้แตนที่ย่องมาจะเลย
หูหนทางจนเลื่อมพี่น้องเลย มันกัดเข้า พี่พี่พี่แตนอยู่ข้างๆนี่พี่ เอ๊ะ ปอคือว่าข่วยพี่ลึกแท้ มันอยู่นี่เป็นสิบเป็นซาวคุณจะบอกพูดอะ
ล่องล่องล่อง
เบิ่งมันเที่ยวเมื่อคืนนี้ขี้ต้มยังเต็มอยู่นี่ เฮ็ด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 น้ำลง
ง่ายจังเลยหนูนี่นะหนูตัวนี้บอกง่าย
เอาพี่น้องตอนนี้ก็เห็นบ่อแสละแต่ว่ามีอุปสรรคคือหางแตนตอนนี้นะ อ๋อวิว พี่ละ ภูเขาควายพี่เด้อ
เออเอาเด้อมึงเอาเด้อมึงเอาเด้อเอา
เอา ทอกแห้งๆ เอาไปเอาน้ำมาน้ำมา ไว้ไว้ไว้หนูสิออกแล้วนี่นะหนูสิออกแล้ว มาคุ้มแล้วนี่
นี่ก็เลี้ยนผู้บ้ามแล้วเตรียมเลย แตนมาไหม โอ้ยบ่เหลือเตรียมมึงเงี้ยว เตนเอ๊ะ แม่งความตัว
อืมเต็มกระบะ
อืมออกแล้วนะไปแล้วไหมฮะ ลองลอง การ การตอนนี้ หนูออกทงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำคือไหวแท้ไอ้นี่
หนูไปทงนาละ
คือแห้งไวแท้
ออกตามล่าบัดนี่นะ
โอ้คนมันเต็มบ่เต็มกูทนเต็มเต็ม โอ้บูด
ออกทงนาละบ่ หมากันจนเมื่อย
โอ้โหนี่แหละจะเป็นเลยนะ
หลุดนี่ อยู่นี่แหละเอาทองลงซองเลย โอโลหัวปุก
ตัวลงไวแท้
โลหัวปุก อืม
ใช่
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ อยู่หูนี้อยู่หูนี้ละมา
มันเสียเสีย
เด้ตายแล้วนี่ ลุกมาแน่ เสะเสะเด้มากัดแล้วตัวนี้
มันอยู่ไหนนี่แหละ
วางไหม
นี่นี่ช่วงมาอีกเลยเนี่ย
วาง
เชี่ยวนี่วะ
ช่วงมาอีกละเออ
เออเอาเอา
วางไหม
ตัวน้อย
หนูหลายโอ้ลูกมันลูกมัน
เออช่วงนี้ละ
อ้าวอีห่านี่
มาดิ
เด้ออกแล้วบาดนี้นะแม่มันอยู่ทุ่งนาผู้นี้นะ
อยู่นี่แหละเบิดอ่ะ
นี่ละ
คุณ
โอ้บ่บ่อยู่นี่นะ
คุณ
ปู
เบิ่งทางนั้นผู้ใดเด้อ
ปูอยู่นี่แท้อยู่นี่แท้ น้ำยกยกยกดู อย่าฟดอย่าฟดเอามาเอาไปวะเนี่ยไอ้วะนะเจ้าเศร้าเอามา มันที่ไปของนาเขาบ่เห็นไหน
จังได๋งานนี่คือบ่เตรียมก็คือ ไปตักย้อนให้กันไหม
อยู่ได้บ่
กูนะน้ำ
มากัดเข้าบ่มึงน่ะ
ว่าลงวัดเดียว
กัดเข้าบ่มึง
มันมันไปอ้อหังใด
มันต้องมีบอลออกมาที่หนึ่ง
แม่นหนูเปลี่ยนหูละหนูเปลี่ยนหูละ
เดี๋ยวอยู่พุ่นบ่นั่น
หนูเปลี่ยนหูละซอกไหม
รอบมึงเอา
เอาน้ำสิหมดให้นานึงละ
น้อยที่ไหนบ่ครับ
มาจะบอกไว้ท่อลงเลย
เอามึงเอา
เอาอยู่ได้บ่
เอา
อยู่ได้บ่
กูเอ้ย
คลาดออก
น้ำนะ
บักไง
ปาบลงวัดเดียวพุ่น
มิดจีรี เก็บไปแล้วพี่น้องหนึ่งศพ
ไปออกใส่หัว
คืนหนูตัวนั้นจะไปทางไหน
หมากับมิดทั่วมา ไปหมดป้อผู้ใหญ่ก็จนหาวนอน ไปพี่น้องไปบอลไม้
มาย่ำเลยจุดมุก
ไปบอลไม้ไปบอลไม้
นี่เหรอได้แต่น่ะ
ไป
มันบ่ได้ยัง
รอขึ้นไปพูดได้แหวเทิงพูดเขากับบอกให้ไปเอาออกได้แหวเทิงพูดตีนวัดตีนวิทย์
นูนนี่เด้บ่มีวะนูนนี่
เออตีนวัดตีนวิทย์พูด
ดอนนี่นะ
ดอนนี้ดอนนี้ก็คือป่าอึ่งเลย
นี่นะดอนนี่นะเยอะไปพุ่งเยอะ
เออเอาไปเบิ้งดูขนาดมูมุมนั่น ไปพี่น้องย้ายบอลไม้เด้อตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย ได้แต่ลูกมันเห็นแต่ลูกมัน อยากได้แต่แม่มัน
ตอกน้ำรัวๆ
เห็นแต่ลูกน้อยพี่น้องเอ้ยลูกน้อยปล่อย
ตัวนี้ใหญ่มันไวตกขามไปเลยจะเลยละ
ปล่อยไปกัดเข้ากัดนาอีก
ดูตัวใหญ่ตัวแก่ ตัวแก่ได้อยู่ไหนนะ
นี่เลยเว้ย
เอ๊ะเห็นบ่
เฮ้ยมาครบแล้ว
จำที่ เอาคอดระบุเหยียบ
ทีนี้มาพี่เราพี่เรายิงไหม
เอ๊ะ
มาไม่มาบัดนี้เดี๋ยวน้ำมา
มันจะยินแต่หมาเขาอย่างเดียว
อืม
มาพี่ดำดำ
ไปไปไป
ดำดำดำพี่นะพี่นะ
ให้กูบัดนี้โอ้ยมา
ดำดำดำ
โอ้ยกูเด้นู่นน่ะเล็บแลบแลบอยู่
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมา
เดี๋ยวน้าเตรียมได้ห่างเจ้า
ดำที
ดีนะนั่นเบียร์จะมาเอานะพี่นะ
ครับที่นี่
เจอละพี่น้องเจอละเจอละ
มาห้องน้ำตัว
วัดสิเจอเจออยู่นี่
เอาสนุก ยิงก็ได้ที่เนี่ย
นะ
เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมเยียบเอาเบิ้ง
เอาย่างที่หัว
เออเจ้าเท่านี่ไพ่หัน
บ่เอาเตรียมมันไว้แล้วย่านมานะเสียน้ำให้ ให้ให้ให้งูแดงมันออกกัน
คุณน้ำเป็นไหล
ก็ห่างในเตี้ยเอาไม่เตี้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
มาที่ไหนนี่ป้องนี้ละ ป้องนี้แหละให้ตัว
เออเตรียมจับเตรียมจับคอ
นิ่งมันเงิน
โอ้
เดี๋ยวเจ้าอันนั้นไปเตรียมจับคอเลยเอาน้ำ
อย่าไปเอาน้ำมาใส่
เออไปเอาน้ำผู้นึงนะ
สีสี ให้ไม่พอ ไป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  ไปเจ้าเสียจะไหนเอากับเจ้าเอ็ด
แนมเอานี่ละ
เขาบอกอยากให้มากัดนี่มันสิย่าม
เอาทอกแล้วไม่เบี้ย
เอาเลยเอาเลย
ทอกแล้วทอกสิ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ทอกเสียหูนะ
มีสองหูคนนี้วะสูบ่เบิ่งหูอื่นเด้อวะ
เอานี่ละ
ตัวนี้ละ
ได้เป็นตัว
มันนี่มันบ่ได้ปะเนี่ย
เอาน้ำตึ้งไว้หลาย
ถึงอย่างนั้นไปอาดไปป้อยมันแล้วนะ อาดอาดอาดมันขึ้นไปขึ้นหงมันเนี่ยมันต้องขึ้น
ๆอัดไว้รถเอานะมันบ่ตายดอก ตายก็มันตายเอออยู่
เออ
นี่คนมาอยู่นี่ชั่วโมงนี่
มั่วๆนี่ เออ
เสียมซั่วๆมัน
มาได้กินมันล่องมัน
อาด
โอ้ยมันอยู่ในหมาอะไรนะ
โอ้น้ำหูมาเลยอะ
เด้เอาไหม
เด
อยู่
เดเด
ออก
เรียบร้อยให้มาแล้วปู๊บอกไง
ยังกัด
โอ้ได้ละ
จังหวะกูกินเขาหลอก
อาหารบ้านนา
เอายังอีติบ่หนูนี่
นะ
ยังอีตัวนึงไงตัวนึงเห็นประตูอีตัวนึงอีตัวนึง
นะมาเบิ่งหูนะแม่ไปเบิ่งหูนะ
นี่เจ้าเจ้าท่อขันรถ เอาเอาเอาน้ำท่อขันรถ
บ่
พอใส่พอใส่
ท่อขันแหละท่อขันแหละ
บ่บ่ลูกหูนะ
ท่อขันแหละมันมาน้ำมา
เด้
เดี๋ยวโอ้โห สองตัว
หยุดหยุดหยุดโคคักนะนี่นะ
โอ้ มาสองพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วที่บอกยังอยู่อ่ะ
เบิดเบิดเบิด ป้าหมากข้าวขนาด
นาให้มันเบิ่งไหม
เอาหนูให้มาเบิ้งนะ
เปิดละ มันบ่โยก
เอาพี่น้องเอ้ย
อืมแม่งเลย
หนูกัดเข้าพี่ลึกเด้ เดี๋ยวว่าสิอยู่โนนนั่นบ่อยู่ยับมาอยู่โนนน้อยๆนี่
มันละที่ว่าได้แล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยช่วยพ่อแม่ประชาชนไล่หนูออกนาเด้อนี่ ทงให้ทงนา กลางดอนทงให้ทงนาเฮ้ ไปบอลไม้ไปไป
ตื้นๆเลยหลองกันพอเลี้ย
โอ้บัดสิอยู่มาอยู่นี่เนาะ สองพี่น้องเก็บไปสองแล้ว เอาพี่น้องเก็บไปสองแล้ว เดี๋ยวจะน้อยไปเบิ่งกันต่อไปอีกพี่น้อง คือว่าคลิปนี้เฮากาซีได้สองแล้วตอนนี้นะพี่น้องกำลังลงมาทงให้ทงนา เพราะว่าหนูกัดเข้าหลายพี่น้องเอ้ยหนู กัดระบาดแหงอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหนูนา กัดเข้าพ่อแม่ประชาชนพอดีเขาก็ได้มาช่วยเพิ่นเอาหนูออกนาแล้วเขาก็ถือโอกาสได้กิน แบบเป็นชีวิตซอกอยู่หากินของเขาเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนากับแบบนี้พี่น้องเอ้ยชีวิต อยู่ท้องไร่ท้องนากับมาโดยทีมงานหกเจ็ดคนพี่น้องมาช่วยกันเพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดการอย่างเนาะ อยู่แต่น้ำไร่น้ำนาสิละ คือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นชีวิตบ้านไร่บ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปมีแต่ที่เดินทางไปบ่อนไม้อีกพี่น้องเพราะว่าจุดนี้มันนั่นประชาชนเพิ่นบอกแล้วว่ามันมันอยู่นี่หนู เพราะว่าเพิ่นเห็นเป็นข่วยมันพี่น้องเอ้ยหนูมันก็อยู่เป็นข่วยเป็นหู แต่เพิ่นทำบ่สามารถเอาได้ แล้วเรามีหมาแล้วก็มี ทีมงาน ที่เชี่ยวชาญการเอาหนู ออกให้ออกนาพี่น้องเลย เราก็มาเอา แล้วก็มือแรงก็สีลาบซุ้มกัน แซ่บๆสันกับปิ้งหาปลาแดกก็คักพี่น้องหนูเด้อ เอาขอบมงขอบใจพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อที่ติดตามคลิปผลงานของเขาพี่น้องเลยชีวิตบ้านไร่บ้านนา กับบ่มีหยังมีแต่อยู่จังทงให้ทงนาสิแหละ วิถีชีวิตของชาวบ้านพ่อแม่ประชาชนเพิ่นเอ็ดหยังเฮาก็สิถ่ายเบิ่ง เอามีแต่ตอนนี้ เดินทางไปอีกจุดหนึ่ง เกี่ยมเข้ามาพร้อมพี่น้อง เพื่อเวลาเขาหิวเขาก็กิน เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำมานำ